เป็นคำสุดท้ายนี้คือคำอะไรเอ่ย
คำอุทานค่ะ
คำอุทาน ภากรอ่านให้คุณครูฟังหน่อยลูก ภากรครับ คำอุทานครับ ภากร
เป็นคำที่ใช้เพื่อแสดงอารมณ์ หรือความรู้สึกของผู้อื่น
ของผู้พูด
ของผู้พูดและ ผู้เขียน เช่น ตกใจ ดีใจ เสียใจ โล่งใจ
แล้วไงอีกครับ
สงสาร สงสัย เป็นต้น ซึ่งคำอุทาน มัก
มักอะไร มักไม่มี มักไม่มีความ
ไม่มี ความหมายตาม ถ้อยคำ และไม่ จัดเป็นส่วนหนึ่งของ ประโยค เป็นเพียง คำเสริมในการพูดหรือเขียนเท่านั้น
โอเค
เช่น
โอเค อันนี้เป็นคำอุทาน เดี๋ยวครูจะถามพวกเราก่อน ตอบคุณครูหน่อยนะ <laughs> ตอบคุณครูหน่อยนะ เวลานักเรียน เจ็บ อ้าว นักเรียนเจ็บโดนอะไรมาทุบหลังนักเรียน นักเรียนอุทานว่ายังไง
เออ
<laughs>
เออ เออแบบ
ใช่ไหม ภาษาอีสาน ภาษาไทยว่ายังไง
โอ๊ย
โอ้ย <laughs> อันนี้คือแบบว่านักเรียนเจ็บ นักเรียนตกใจอ่ะ อ้าว ตกใจค่ะ อีสานจะตอบว่ายังไง อีสาน เอาเร็วๆ อุทานว่ายังไงเวลาตกใจ เจอผีค่ะ เจอผี เจอผีตกใจ เร็ว อุทานว่ายังไง เอาคนไทยก็ได้ เอาคนไทย คนไทยเห็นงู อ้าว ตกใจเห็นงู อุทานยังไงคะ โอม สมมติว่าโอมเห็นงู อุทานว่ายัง
พองูครับ
<laughs> พ่องูห่องนี่พ่อบอก เฮ้ย เนี่ยบอก ตกใจ เฮ้ย ทำหน้าทำตาไหม <laughs> เฮ้ย งู ใช่ไหม บางคนพยายามนึกสิตัวเองเคยทำท่าอะไร เฮ้ย อย่างเฮ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ตาตื่นตาตื่นใจนะ คำอุทาน มีทำหน้าทำตาแสดงอาการท่าทางให้เห็นชัดเจนด้วยนะคะ อันนี้ตกใจเนาะ อ้าว มีคนมา จักรจีนักเรียนอ่ะ นักเรียนตกใจนักเรียนก็จะเป็นยังไง บางคนเผลอด่าออกไปเลยก็มีนะ
ผมถีบครับ
ปุ่มถีบอ่ะอันนั้นอย่าเพิ่งแสดงอาการ อย่าเพิ่งแสดงอาการก็คือจะต้องทำท่าทำเสียงพูดออกไปใช่ไหมคะคือเป็นลักษณะของการแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกไปในตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า โล่งใจนักเรียนโอ้โหสอบเสร็จแล้วนักเรียนทำท่ายังไงทำเสียงยังไง โล่งใจ
โอ้ยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย สบายใจใช่ไหมคะ โล่งและ <coughs> ถ้าเสียใจอ่ะ เสียใจ เป็นไงผิดหวัง โอ้โหแบบคุณแม่ว่าจะเอาตังค์ให้ 1,000 บาทแต่ว่าไม่ได้เลยอ่ะเป็นไงนักเรียนทำเสียงยังไง ทำเสียงไงโอ้ยพลาดเงิน 1,000 บาทเลยทำเสียงไง
ว้า ไหครับ
คือบ่ให้เดี๋ยวนี้จมอีกต่างหากอันนั้นจมเด้อ ว่าที่ให้กับบ่ให้แต่คำอุทานก็จะพูดออกไปว่า เฮ้ยหมดหวังเลยเสียใจเลยไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ บางคนอันนี้ในตัวอย่างหนังสือก็จะเป็นเอ๊ะอะไรนะโอ้ยเจ็บจัง ตามหลักแล้วผู้ใหญ่จะพูดอะไรก็ควรรับฟังนะคะโดนคุณครูตีก้นเพี้ยไปไง โอ้ยร้องโอดโอยโอ้ย อีสานเรานี่ จริงๆไปอยู่กรุงเทพ เวลาอุทานนี่เขาบอกว่าอยากรู้ไหมคนอยู่จังหวัดอะไรนี่ลองไปทำให้เขาตกใจสิหรือว่าไปจิ้มเขาสิ เอาเข็มไปจิ้มมือนิดเดียวแค่นั้นแหละ เนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนอีสานนะคะการอุทานจะบอกคนภาคเหนือคนภาคกลางเขาก็จะ อุ๊ยอะไรประมาณนี้เขาก็จะเก็บอารมณ์อาการของเขาอยู่นะคะภาค เหนือเขาก็จะมีคำพูดของเขา แต่อีสานนี่ นะคะเป็นคำอุทาน คำอุทานก็อารมณ์ที่รู้สึกต่างๆเอ๊ะใครมา แสดงความสงสัย เอ๊ะเนี่ยมันจะแสดงความสงสัยเอ๊ะใครมาบ้านเรา ฮะ บ้านเราอีสานเหรอฮะผู้ใดมา <laughs> ดีใจก็เชยโย เย่เย่ดีใจเย่เย่บางคนก็เย่เย่ดีใจ อันนี้คือความดีใจต่อไปแสดงความเจ็บปวดก็โอ๊ยอุ้ยร้องโอดโอยนะคะอันนี้คือ การแสดงอาการออกมา คำอุทานที่มันเสริมบทนะคะไปวัดไปวา มันเน้นคำไปวัดไงไปวัดยังไม่พอยังมีคำว่าไปวาด้วยนะ นักเรียนลองนึกถึงที่ มอแหกแต่กระโปโอ้ยก็ยังมีคำที่มันเสริมเข้าไปเขาเรียกว่าอุทานนะเป็นคำอุทานนะ น้องร้องไห้ไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย แค่ร้องไห้ก็รู้แล้วคำกริยานะแต่ว่าไม่ลืมหูลืมตานี่ก็คือเป็นคำอุทานออกไป นะคะ มือไม้เลอะเทอะ มือไม้เลอะเทอะนี่เป็นการเน้นคำเน้นมือ นะคะ บ้านเราก็จะมีชอบพูด ไปเอาถ้วยซ้ำน้ำมาก่อน <laughs> มันจะเป็นแบบว่าเป็นคำอุทานที่พูดต่อออกไปเลยเคยได้ยินไหมนักเรียนพ่อแม่เคยพูดไหม ถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนเคยได้ยินไหมคำนี้
บ่เคยค่ะ
จริงๆบอกให้ไปเอาแค่ถ้วยนั่นแหละบอกให้ไปเอาแค่ถ้วย ไปเอาถ้วยมาจังสิกับบริว่าเอาถ้วยมาไปเอาถ้วยซ้ำ มันมีคำว่าซามมาด้วยไงซามคนเก่าๆนั้นจะชอบพูดกันนะคนโบราณหน่อยถ้วยซ้ำจริงๆบอกให้ไปเอาถ้วยนะ ไปเอาหม้ออย่างเงี้ยเอาไปเอาหม้อมา แต่มันก็จะมีคำหมอแหกแตกกระโป มันก็จะมีคำติดมันเป็นคำอุทานไปด้วยนะอันนี้คือเป็นคำอุทานที่มันเสริมบทเข้าไปนะคะเป็นอุทานเสริมบทเนาะอันนี้ก็ อุทานนั่นแหละเป็นแสดงอาการเนาะพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ เราก็จะไปดูที่แบบฝึกหัดนะคะทีนี้มาดูที่แบบฝึกหัดของเราหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย